ฝากกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ออกแล้ว
มาดูการปล่อยขบวนช่วยน้ำท่วมที่ชุมพรกันครับชุดนี้มีสิบกว่าคันและจะแยกไปทั้งหาดใหญ่และสตูลครับ
ลุกเลยอะ คนดูนะครับ
ตอนนี้สองทุ่มครับผม
เสเลนแล้วขนลุกอะ
นำโดยนายหัวภูมิครับผม คุณกูซิด วิโรจน์ก้อนย่าง
มาแล้วมาแล้วรถหล่อละนอง
จักริน สีมงคล สิริมงคล ไปอย่างเคลี้ยง วันนี้ธนาคารบอกเลยว่าควักกระเป๋าตัวเองเติมน้ำมัน นะสุดยอดกันมากครับนี่ครับงานงานเขาเรียกว่าสาธารณกุศล เอ่อมีทั้งปลายทางหาดใหญ่และสตูลครับผมโอเคไว้เจอกันที่เอ่อสตูลพรุ่งนี้ครับ